กลับมาอยู่กันอีกครั้งในเกนชินวันนี้ ตอนแรกคิดว่าจะไปปั้นทีมให้กับฟลินนะ แต่หลังจากที่อยู่ๆก็ได้รับจดหมายแจ้งเตือน ว่านี่รู้หรือเปล่า กิจกรรม Dodoco กำลังจะจบแล้ว <laughs> กิจกรรมนี้มาเมื่อไหร่ว่าเหลือเวลา3วัน แล้วต้องทำคะแนนด้วย ขอดูรางวัลกัน6 3 18ก็เหมือนจะเยอะนะ ลองไปดูก็ได้นะ งงว่ากิจกรรมมาเมื่อไหร่ รู้ตัวอีกทีกิจกรรมจะหมดอายุแล้ว
景色を堪能しようとしたが。
นี่อะไรอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นกิจกรรม Dodoco นะ แต่ว่าคุณลุงคนนี้คืออะไร เจ้าของโรงแรม ขายเฟอร์นิเจอร์ ขายเฟอร์นิเจอร์ที่ซื้อไปตอนไหนวะเนี่ย
いざ。
เอามาอาจจะอุ้ยศึกโอลหม่าน Dodoco นักเดินทางสามารถเลือก Dodoco รูปแบบต่างๆ เพื่อสร้างทีมต่อสู้4ตัว แล้วก็ใช้จัมปี้ดัมปี้คืออะไรอะร่วมกันเอาชนะปลาหนามแหลมเฟี้ยวคือใคร Dodoco นี่น่าจะเป็นน้องกระต่ายใช่ไหม แล้วปลาหนามแหลมเฟี้ยวนี่คือใคร ในระหว่างการท้าทายเมื่อ Dodoco ถูกศัตรูสุดแกร่งโจมตีได้รับผลกระทบ ค่าความคึกคักให้เก็บผ้าพันแผลเล็กจิ๋วฟื้นฟู ค่าความถึก เดี๋ยวนะ ก่อนที่จะสนใจนี่เราสนใจอันนี้ว่ะมันเป็นรูปตารางเหรอ เราเป็นแบบเดินหมากกระดานนี่เหรอ ในระหว่างท้าทายสามารถสะสมค่าประสบการณ์ได้จากการกำจัดศัตรูทำลายพืชน้ำคงตัวทำลายกอสาหร่ายนี่นะ แล้วยังไงต่อ ในหน้าข้อมูลของด่านสามารถดูข้อมูลศัตรูได้ เดี๋ยวเดินเลย ต้องคุยไหมไม่คุยได้ปะ ไม่คุยก็ได้มั้ง กติกาอะไรวะ มีนี่ด้วย น้ำในน้ำจะปล่อยขึ้นโจมตีในตำแหน่งของ Dodoco สร้างความเสียหายวงกว้าง อ๋อ อันนี้คือปลาหนาม ดูคล้ายๆปลาหมึกแต่ก็ไม่ใช่ปลาหมึก นี่มันนกอ้วนของตาเอก อันนี้อะไรไม่มีทักษะทหารธรรมดาปานาแหลมเฟี้ยวสวมเกราะทั้งทำลายเกราะก่อน แหลมเฟี้ยวระเบิดจะวางระเบิดฟองน้ำ บัฟต่อสู้ผ้าพันแผลเล็กจิ๋ว ช่วงเวลาอมตะ รองเท้าวิ่งกระเป๋าตุ้มตามระเบิดเปลือกบางเพิ่มขอบเขตการระเบิด ประจุกลวงหลังได้รับจะทำให้ระเบิดของ Dodoco อัปเกรด อันนี้คือสิ่งกีดขวางบนพื้น หินนี่เหรอกับพืชน้ำคงตัว มันเป็นแบบไหนวะ แต่ว่า น่าจะเป็นตารางหรือเปล่าปะ ไม่ต้องจับคู่ด้วยเหรอเฮ้ยคือยังไงวะเนี่ย ฉันต้องเล่น4 คนเหรอฉันจะเป็นหนึ่งในนั้นอะไรอย่างนี้เหรอ ฉันก็ไม่รู้อ่ะ แล้วฉันอยู่ตรงไหน หน้าตาเหมือนกันหมดเลย คือ กำลังเตรียมการ หากไม่สามารถกำจัดเจ้าหยดน้ำได้ทันเวลา ฉันเป็นใครก็ได้อะ อย่าช้าเดี๋ยวเพื่อนบอกชักช้าจริงๆ ไม่ได้นะ เฮ้ย แล้วเราอยู่ไหนแล้วเนี่ยเมื่อกี้เลือกสีอะไรมาสีแดงใช่ปะ แล้ว อันนี้คนแรกใช้เมาส์ซ้ายเพื่อวางระเบิด อ๋อ เฮ้ยบอมเบอร์แมน ใช้เมาส์ขวาเพื่อจุดชนวนอ๋อโอเคโอเค sorry sorry เมาเล็กน้อยค่ะ อ๋อวางได้ทีละหนึ่งลูก มันต้องไปตีตัวอะไรปะ กูต้องตีไอตัวที่เป็นหนามหรือเปล่า โอ๊ยโดนตัวเอง เอ้า เมา ขอโทษได้ปะนะ อ๋อ มีความเมาเล็กน้อยนะคะ <laughs> เฮ้ยแต่ก็น่ารักดี แล้วยังไงอ่ะ อ๋อ คือไม่ต้องห่วงมันจะโฟกัสที่ตัวเราเองตลอดอยู่แล้วนะ มันจะมีโอกาสที่เราจะอุ๊ย ที่เราจะเกิดอาการเหมือนแบบติงต้องแล้วก็ปึ้มเอาเพื่อนตัวเองได้ อ๋อชิบหายขอโทษค่ะเพื่อนค่ะ เดี๋ยวมันงงแล้วเหรอ อ๋ออ๋อโดนเลือดเลือด โดนระเบิดตัวเองตายด้วยอ้ายเกือบไป ให้ตายเถอะ <laughs> ฉากรอเงียบไปหน่อย หรือว่าเราบั๊กอะไรปะเงียบเงียบฉี่ฮัลโหล ไอ้4,000แต้มป่ะเมื่อกี้ที่เขาบอก <laughs> ก็พอได้อยู่นะก็ไปลองเล่นดูอารมณ์แบบว่า Dodoco บอมเบอร์แมนเลย แล้วยังไง เออต้องให้ได้4,800หรอ เอ๊ะตุ๊กตาเนี่ยเอาไปทำอะไรอะ เฟอร์นิเจอร์เหรอ เฟอร์นิเจอร์กลางแจ้งมีน้องกระต่ายเอามาตั้งด้วย รางวัลผ่านด่านครั้งแรกไปเล่นด่านละครั้ง ตัวนี้เป็นไม่สูญเสียพลังชีวิตจากการโจมตีปกติ ซึ่งการระเบิดและซึ่งการสะท้อนระเบิดที่ยิงมาให้กระเด็นกลับไปที่ข้างตัวมันสามารถ ทำลายเกราะ ก็คือต้องเอาไปวางที่ไอ้นั่นสินะ แล้วไอ้ที่เป็นตุ่มอันนั้นมันคืออะไรวะ ในด่านมันจะมีตุ่มพื้นที่เป็นแววๆนะ เหมือนว่าจะเป็นจุดเกิดมอนหรือเปล่ารู้สึกว่าวิ่งไปแล้วชนกับ monster ฉันคือใครอ่ะฉันเป็นตัวสีแดงอีกแล้วกัน หาตัวเองไม่เจอนะคะ ต้องตีมอนลูกน้องก่อน อุ้ยชนขอโทษค่ะ เออตายเถอะ ได้รับรองเท้า เลือดนิดนึง อุ้ยโดนตัวเอง บ้าบอ เพื่อนวิ่งเร็วมากเลยเพื่อน เราต้องสะท้อนระเบิดใช่ไหม เฮ้ย โดนตัวเองแล้ว ตายสิ เราจะทำยังไงถึงจะอ๋อกด spacebar โอ้ยตายไอเราก็งง ไปกดวางระเบิดติงต้องเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เขาให้กด spacebar สะท้อนระเบิดออกไป เอาใหม่เอานะ เออ มัวแต่วางระเบิดไง ลืมดูว่าเขาให้กด spacebar ที่ตายเถอะ เฮ้ย เกือบไปแล้ว เวลามองก็คือมองแต่ตอนวางระเบิด ลืมกด spacebar ขอโทษจ้ะ แล้วเราก็ไปต่อกันที่ด่านที่3กันเถอะ อันที่3ป่ะ เก็บรางวัลแป๊บ ก็สูงสุดที่ 4,800 หรอ อ่ะฮะ ได้อยู่เท่าไหร่ เอ้ย จะถึงแล้วจบ3ด่านพอดีป่ะ เดี๋ยว แป๊บ ลืม ขออ่านแป๊บหนึ่งนะ แอนทิโลปสายฟ้าปลิกปลัก สิ่งแต่นะ แต่หากท่านี้ไปโจมตีสิ่งกีดขวางบนพื้นที่กำหนดเข้ามันจะทำให้ตัวเองตกอยู่ในสภาวะมึนงงซะเอง เราไม่ควรทำลายสิ่งกีดขวางหรือเปล่า สิ่งกีดขวางบนพื้นที่กำหนด หินมึนงง อ๋อ อันนี้คือหินที่สีม่วงเนี่ยนะ หินที่มีพลังซ่อนอยู่ภายในจะสะท้อน เอ้ย จม หลังจากถูกการโจมตีสะเทือนพื้นดิน จะทำให้มีพลังงานออกมา โอเค ป่ะ คนก็ ปั่นเล่นกัน <laughs> ช่วงได้รับจดหมายเยอะเหมือนกันนะ เราเป็นน้องตัวสีแดงเหมือนเดิม เพื่อนไม่กด เพื่อนไม่กด รอเพื่อนแป๊บ เดี๋ยว เพื่อนติดดีเลยอะ กำจัดศัตรู เอ้าแล้วกูจะระเบิดตัวเองทำไมวะเนี่ย เออ ให้ตายเหอะ ไอแอนพูดระเบิดตัวเองเสมอ ติงต้องเหลือเกินฉัน เดี๋ยวนะอันนี้ไม่ใช่เพื่อนเราอันนี้มันเป็นปลานี่ว่า โอ๊ย วางระเบิดอัดหน้าเพื่อนตลอดเลย เออแล้วหินมันอยู่ตรงไหนวะ เลยไปนิดนึง โอ้ไม่ถูกศัตรูโจมตีเลยเหรอ ว้าว อันนี้ก็คือจบแล้วปะ เป็นกิจกรรมที่ก็ เพลินๆนะสำหรับ เขาเรียกไงกิจกรรมคั่นเวลา ก็เรียกว่ากิจกรรมคั่นเวลาได้หรือเปล่า <laughs> ก็คงจะได้ละมั้ง เก็บของรางวัล ป้าบ ได้เรียบร้อย ก็ กิจกรรมเล็กๆสั้นๆนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เล่นก็ลองไปเล่นดูนะ ก็ ไม่ยากไม่ยาก เพลินๆ แม้จะวางระเบิดฆ่าเพื่อนเกือบจะฆ่าไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่อนตายเพราะเราบ้างหรือเปล่า <laughs> ระเบิดอัดเพื่อนไม่ยั้งเลยทีเดียวจ้ะ ก็ถือว่าสนุกแล้วก็สดใสน่ารักดี อันที่4ก็จะเป็นแบบว่า สุ่มด่านเนาะ ก็คือเราต้องผ่านด่านบอลทั้ง3ด่านมาก่อนจะได้รู้ mechanic ของบอสแต่ละตัวก็จะเล่นได้นะคะ ก็มีเวลาอีก3วัน ถ้าวันที่คลิปลงก็น่าจะเหลือเวลาอีก2วันก็น่าจะเล่นกันทันนะ อย่าลืมไปเล่นกันนะคะ ก็ได้เพชรเยอะอยู่นะ สำหรับเล่นชิวๆอย่างนี้ 180 360 ป่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 3 24 24 เท่าไหร่อ่ะ 24 300 420 420 primogems ง่ายๆกับกิจกรรมนี้อย่าลืมไปเล่นกันนะคะ สนุกสนุกเพลินๆนะ นี่ก็ ลาไปก่อน ขอไปสำรวจแมป น็อตไกลกันต่อ ในกิจกรรมของน็อตไกลเองก็จะมี อันนี้แอนน่าจะไม่ได้เล่นศึกเดือดแต่เล่นลับ <laughs> รู้สึกเหนื่อยมาก อันนี้ก็ใครที่ยังไม่ได้เก็บก็อย่าลืมไปเก็บด้วยนะคะ คือก็ล็อกอินทุกวันเนาะ แล้วก็จะได้ไปเปิด 10 เม็ด อันนี้คือเราเล่นไปเรียบร้อยแล้วสำหรับการเล่นเนื้อเรื่องนะ อีก 11 วันเนื้อเรื่องเล่นให้เรียบร้อยก็จะได้มาอีก 620 นะคะ อันนี้ แล้วก็จะมีอันที่ใช้เวลาหน่อยเนี่ย แอนว่าแอนจะไปเดินตรงนี้ เกาะสวรรค์ใต้เงาจันทร์ สำรวจเป้าหมายให้ครบ คือต้องสำรวจถึง 80% กันเลยทีเดียว <laughs> ก็ถือว่าเป็นการเดินไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็ไปหาของให้กับตัวฟลินด้วย ส่วนนัดลานนี่คือ ไม่ไหวอะ <laughs> เรา เยอะมันเยอะแยะมากไปหมดเลยอะ ก็เลยขอเลือกไปทาง นอตไกลก่อนแล้วกันเนาะ โอเคค่ะยังไงไว้เจอกันใหม่นะคะดีค่ะ